ไปดิเอเธอร์ โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เนี่ยแม่งยิงมาทางนี้เป็นเลย
โอ้ยยูอู้ไอ้เหี้ยเซิร์ฟ bug ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
มีอะไร
ไอ้เหี้ย
ทำไม
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้หัวใจกูอยู่ในตุ่มเลยแม่ง bug ไอ้สัส กูตกลาวาเมื่อกี้
ฮะ
เมื่อกี้มัน bug มันเหรอ
เฮ้ยกูนี่ตกจริงไอ้เหี้ย
อ้าว โง่จังวะ
เรียบร้อย เหี้ยเรียบร้อยเลยกูไม่ได้เดี๋ยวกูกลับไปหามึง
มึงโง่จังวะ
เฮ้ย เกือบตาย
อะไร
เกือบขิดดิเมื่อกี้ลงลาวา
โอ้โห
โอ้โห ลุมลุมลุม ได้ปะ อยู่ไหน
มา ยิงมา ยิงมา
ปุ้มอุ้ยทำไมกูโดนไฟไหม้วะ เฮ้ยเฮ้ยแรงแรง แรงแรงแรงตั้มที่กำบังที่กำบังมันไม่ดับด้วย
แรงอ่ะ
มันไม่ดับมันไม่ดับทำไงดี
ฮะ
ตายจนตายเลยปะเนี่ย
อืม
เอาเก็บของกูดิ
ไอ้เหี้ยมึงเบือกจังวะ
อืมไอ้สัตว์
แรงเลยเหี้ย
อืมกูกำลังจะโดนฆ่าตั้ม อืม โอ้
ว้า
ย ไม่พอพูดเยอะเลยสัตว์ มึงจะตีกูทำไม ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจะฆ่าให้หมดเลยสัตว์เนเธอร์ไอ้เหี้ย
โดน โดนไอ้เหี้ยนั่นยิงติดไฟยังร้องอยู่เลย
เอาหน้าไม้กูมาดิ
มีแต่หน้าหมา
แล้วมันจะวิ่งไปฟ้องพ่อ มันจะวิ่งไปฟ้องพ่อมันจะวิ่งไปฟ้องพ่อ
มันไปฟ้องพ่อไอ้เหี้ยมันไปฟ้องพ่อ
วิ่งฟ้องพ่อไอ้สัตว์วิ่งฟ้องพ่อ ไปเข้าไปซะ
ไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ตามไปฆ่ามึงต่อ มึงอยู่ไหนมึงวิ่งฟ้องพ่อเหรอ
ฟ้องพ่อไอ้เหี้ยฟ้องในโลกไอ้สัส
มึงวิ่งไปฟ้องพ่อไอ้สัตว์ตายซะ
อืม
ตายซะ เออมันตีกูตายเหี้ย เฮ้ยเหี้ย
ไอ้ควาย
เฮ้ย
ไอ้ปัญญาอ่อน
เหี้ยมา มาดิโอ้ กูตายเลย
แม่งมีเกาะไอ้ที่แม่งมีเกาะอูตายอ่ะ โอ้ยแม่งใส่เกาะเต็มเครื่องเลยไอ้สัส
มามา เออมันแต่งตัวเต็มชุดเลยอ่ะไอ้เหี้ย เด มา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 โอ้ยแรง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 
อืม
ตั้มตั้มช่วยด้วยตั้มช่วยด้วย
อะไร
ตั้มช่วยด้วย มันตีกูไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งตกต่อหน้าต่อตากูเลย อยู่ไหน
เฮ้ยอ้าว
ควายเอ้ย <laughs> ไม่น่ามึง
เหี้ยเฮ้ยมึงบัง
มึง มึงไม่น่าไม่น่าเหมาะกับนรกอ่ะ กลับลงถ้ำมึงเถอะ
กูตายไปสัก ไปกลับไปลงเหมืองกันต่อดีกว่า
ถ้ามึงมึงไปคนเดียวไป เฮ้ยเฮียบอสเจอแล้ว
อยู่ข้างในเหรอ
ไม่ใช่ในอะไรไม่ใช่ถ้าจำไม่ผิดนะ
มึงก็นั่นแหละแต่กู ลงเหมืองเอง
เฮ้ย วันวานเหล่านั้นเอ้ย เฮีย ไอเชี่ย
อืม
เฮียโคตรถึก กูตีมาเจ็ดเจ็ดทีแล้วแม่งยังไม่ตายเลย เฮ้ย อยากลง อยากลงลาวาก็ไม่บอกกู อุ้ยเชียบอสเชียบอส
อะไร ไว้ เหี้ยอะไร
เย็ดแม่ แม่งกระโดดมาจากไหนวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮียกูตาย
อะไรดี
ไอ้กูตายไอ้สัสหมดตัวเลย
ไม่กล้าลงเลยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้ว skeleton ไอ้สัตว์เอ้ยมึงมาทำไมเนี่ย
โอ้เจ๋งฮะ
เฮ้ยแม่มดไอ้เหี้ยแม่มดคือสู้มันยังไงวะเนี่ย
มึงต้องสู้มันเลย ห้ามเบรก
โอ้ กูตายเยอะแม่งล้อมหน้าล้อมหลังกูกูไม่ลงไปด้วยไอ้สัตว์ ดีกูเอาของไปแค่ไม่เยอะไอ้เหี้ย ได้ทองเจ็ดก้อนก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ พอทิ้งได้อยู่ เอาเมื่อตั้มเรามาไมเซ็ตกันดีกว่า แล้วนึงว่าเดี๋ยวกูไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กัน
กูว่ามาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไอ้สัตว์
นะ
เนี่ยกูอยู่บ้านหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เนี่ย
ไหนมึงอยู่ไหน
นี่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 เออ อุ้ย กูรอดแล้วไอ้เหี้ยไม่รู้
โอ้ skeleton นอนอยู่ที่
โอ้ย
ที่นอนนะ
โอ้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
กูนอนแล้วเร็ว
เร็วเร็ว เร็ว เอ้ยมันยิงกู มันยิงกู เอ้ยมันยิงกู แล้วมันยิงกูอย่างเดียว
ที่ที่นอนครับ
เอ้ยเอ้ยข้างหลังมึงอะ
อะไรวะโอ๊ย พ่อกูขอโทษ
ไอ้เย้ยไอ้เย้ย
ตายวะ ฆ่ากูฆ่ากู
แล้วมึงจะแดกเหี้ยก็เก็บไปแดกไงแดกแดกไง ซัดไม่ไหวแล้วนะเว้ย เฮียมึงไปไหน
ฆ่ากูทำไม อย่านะ อย่านะ
อย่าไม่ดู
อย่าต้องวิ่งต้องวิ่ง
อย่าไม่ดูอย่าไม่
ไอ้ เฮ้ยเอ้า กูเกิดที่ไหนเนี่ย
ฮะ ทรงนี้ ทรงนี้เกิดนู่นไอ้เหี้ย เกิด อี พี แรกไอ้สัตว์
อ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ืม
นักผจญภัยมาไอ้สัตว์
อืม
ไอ้เหี้ยนักผจญภัยมากับลามะสองตัว เฮ้ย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 
แล้วกูต้องไปทางไหน เฮ้ยตั้มมึงตายมึงก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ
มีมี
เพราะกูทิปทุบเตียงมาด้วย
เอาเหรอ ไม่ไม่กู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 นอนที่บ้าน อ๋อ
ฮะ <laughs>
เริ่มต้นใหม่เลยละกัน